โอเคผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนอ่า ตั้งค่านะครับผมเป็นโปรแกรมนะครับผม อ่า emulator นะครับผมเล่น Nintendo Switch นะครับผมบนมือถือนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็น แอป Yuzu นั่นเองนะครับผม Yuzu Emulator นั่นเองนะครับผมนะฮะ <coughs> โอเคนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนแค่ตั้งค่านะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังเปิด Assassin's Creed อยู่นะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราเข้ามาที่เมนูตั้งค่านะครับผม ตัวแรกนะครับก็จะเป็น System นะครับก็จะมี Limit Speed นะครับผมก็ ผมก็แนะนำให้เปิดไว้ดีกว่าถ้าใครอยากจะ เพิ่ม R เอฟ พี เอส นะครับก็ปิดไว้นะครับ อย่างเช่น บางเกมนะครับมันล็อก เอฟ พี เอส อยู่แค่ สามสิบ นะครับ แต่ถ้าเราปิดไป เอฟ พี เอส มันจะ unlock ให้นะครับเป็น หกสิบ หรืออะไรอย่างนี้ แต่ผมรู้สึกว่า เอฟ พี เอส มันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับมันจะทำให้ เฟรมมันกระชากเกินไปนะครับแบบอย่างเช่นผมเล่น ผมเปิดอย่างเงี้ยผมเล่น สามสิบ เอฟ พี เอส แตะ สามสิบ อย่างเงี้ยหรือลงมา ยี่สิบ ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยแต่พอผมไป ปิดปุ๊บมันก็จะ unlock เป็น หกสิบ แต่มันดันอยู่แค่ ยี่สิบ เฟรมอย่างเงี้ยแล้วเวลา cutscene ก็ขึ้น หกสิบ ก็จริงแต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยโอ้ เอฟ พี เอส ต่ำมากนะผมรู้สึกว่ามัน เอฟ พี เอส ต่ำผมแนะนำให้เปิดไว้จะดีกว่า ส่วน speed ตรงนี้นะครับก็มาตรฐานของมันก็จะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใคร <coughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือมาตรฐานนะครับถ้าใครอยากจะเล่นแบบ อืมเช่น นาโตะนะครับ นาโตะชิสเปนอัลติเมทนินจาเอ่อสตอมนะครับ คอนดิชั่นหรืออะไรที่มันเป็นภาคใหม่อ่ะเออที่เป็นภาคห้าอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้เขียนเลขห้าหรอก หรือจะเป็นนาโตะสตอมสี่เนี่ย ถ้าเราปรับ limit ตรงนี้จากหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือหนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะดัน เอฟ พี เอส นะครับนารูโตะจาก สามสิบ เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมแต่มันก็จะเหมือนเร็วๆอ่ะ ถ้าใครเคยเล่น หกสิบ เอฟ พี เอส เล่นชินแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ถ้าใคร ไม่เคยเล่น เอฟ พี เอส หกสิบ เนี่ย แล้วทีนี้พอมาเล่น Unlock หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับเล่นนาโตะนี่จะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือการเปิดอ่าให้ภาพมันคมชัดขึ้นนะครับอย่างเช่น เกม Jump Force หรืออ่าบางเกมเนี่ยครับ Dock Mode นี้ไอเขาเรียกว่า Dock Mode ใช่ไหมเออก็เหมือนแบบเวลาเรามีเครื่องสวิตช์ใช่ไหม เราต้องไปต่อตอนที่เราเล่นกับ ตัวเครื่องปกติมันจะอยู่แค่ ผมไม่รู้ว่ากี่ P มัน ห้าร้อย พี หรือเปล่า ห้าร้อย สี่สิบ พี อะไรเงี้ย แต่เวลาเราไปต่อ Dock Mode เข้าทีวีอะไรเงี้ยมันจะ ภาพชัดให้อัตโนมัติเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะผมไม่มีเครื่องสวิตช์นะครับ คือมันจะชัดขึ้นนะอย่างเช่นเกม พวก Resident Evil นะครับ พวกอ่า Resident Evil ภาค สี่ ภาค ห้า ภาค หก นะครับ หรือจะเป็น Revolution หนึ่ง สอง อะไรเงี้ย เวลาเราเปิด Dock Mode เราจะรู้สึกว่ากราฟิกมันจะชัดมาก ชัดมาก ถ้าเราไปปิดรู้รู้สึกว่าถึงเราจะปรับ โฟร์เค หรือเราจะปรับอะไรในแอปก็ตามแต่ แต่กราฟิกมันไม่ไม่ได้ละเอียดไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าใคร ซี พี ยู แรงก็อยากจะเล่นภาพสวยๆ ผมก็แนะนำให้เปิด แต่ถ้าแต่ถ้าใคร ซี พี ยู ไม่แรงผมปิดดีกว่านะครับ ผมก็ไม่ไม่แนะนำให้เปิดดีกว่า โอเค ต่อมานะครับผมมาที่กราฟิกนะครับ นี่ก็คือกราฟิกนะ อ่าสำหรับใครที่จะเล่นอ่าไม่ว่าจะเป็น Assassin's Creed หรือจะเป็นอืม Dragon Ball หรือจะเป็นเอ่อเกมอะไรบ้างอะบางเกมนะครับ ผมปกติมันจะอยู่ที่ normal นะครับ normal คือพื้นฐาน แต่ถ้าเกมไหนกดเข้าเล่นแล้วมันจะมีสีเพี้ยน หรือจอมันกระพริบปิ๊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 บก็คือเราต้องมาเปิดเป็น high เช่น Assassin's Creed เราต้องเปิดเป็น high มันถึงจะเล่นได้ปกติ แต่ถ้าเราปรับ normal มันจะลื่นก็จริง แต่แต่ภาพมันจะไม่มา มันจะกระพริบอะเออภาพมันมาแต่มันจะกระพริบ อ่า ส่วน Resolution นะครับ ผมก็จะแนะนำให้ปรับเป็นแค่สัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า มั้ง ถ้าเป็น อ่า ซี พี ยู ประมาณ Snapdragon แปด อ่า แปดสิบห้า หรือ แปดร้อยหกสิบห้า หรือพวกนี้ที่ยังไม่ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ ผมก็แนะนำให้เป็นสัก ห้าร้อยสี่สิบพี นะครับ แต่ถ้าใครเป็น Snapdragon แปดร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป ผมก็แนะนำให้ปรับเป็น เจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบพี นะครับ แต่แต่ของผมก็ Snapdragon อ่า ก็จะเป็น แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่พัทนะ แปดเจ็ดหนึ่งเฉยๆแต่ผมก็เป็นพวกที่แบบชอบปรับภาพชัดๆอ่ะ เออ ก็คือภาพชัดไว้ก่อนนะกระตุกช่างมันนะถามว่าปรับลื่นได้ไหมก็ก็ปรับได้นะแต่ผม ผมเป็นคนชอบที่แบบภาพสวยๆอ่ะ ภาพชัดๆ กระตุกช่างมันนะครับ ผมก็เลยจะปรับเป็น สองเอ็กซ์ แค่ส่วนใหญ่นะครับผม โอเค มาในส่วนของ VSync Mode นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า off กับ on มันแตกต่างกันยังไง ผมก็ลองเปิดลองปิดแล้ว แทบก็ไม่เห็นมีผลแตกต่างนะครับ มาส่วนของ Windows Application อ่านไม่ออกนี่ครับ ตรงนี้ผมก็เป็นที่มันปรับปกตินะ เป็นแบบ balance นะครับ ก็อยู่ที่อะไรนะครับผม แต่ก่อนผมก็เคยเปิดเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น เอฟ เอส อาร์ นะครับ แต่แต่ผมลองแล้วรู้สึกเหมือนมันเครื่องมันเลาะเลาะเครื่องมันร้อนเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้เกมมันกระตุกนะครับ อือฮึแต่ถ้าเป็นบน พี ซี นี่ไปเปิดตัวนี้มันก็จะทำให้ลื่นเลยนะ แต่ว่านี่มันเป็นมือถือนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ได้เปิดนะ ยิ่งเปิดนี่กระตุกเลยนะครับผม อันนี้จะเพิ่มพวก texture เงาพวกอะไรมันมาเต็มเลยนะครับผมแต่มันจะกระตุกนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปรับ แต่แต่ตัวนี้ผมเข้าเกมอยู่มันเลยปรับอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าลายนอน เออ ปรับ ปรับลายของเกมอะ เออ ปรับลายตั้งลายนอนอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ต้องไปปรับนะครับ อยู่ balance ของมัน เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็น ปกติมันอยู่ที่ อ่า นี่ default อยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ แต่ผม ปรับเป็น คือให้มันเต็มจออะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับผม ผมก็แนะนำให้ไป แล้วแต่คนนะครับ ใครจะเปิดก็ได้นะครับ แต่ผมก็ บางทีผมก็ปิด นะครับ ก็เปิด เปิด แต่ตัวนี้ผมเปิดมาสามนะครับ เปิดเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปิดไว้นะครับ โอเค ส่วนของ Audio ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เป็น balance Debug นะครับผม Debug ตัวนี้ก็จะเป็น Vulkan ตัวแรกก็เป็น เอ พี ไอ Vulkan Graphic Debugging ปิดนะครับ ยิ่งเปิดยิ่งกระตุกนะครับ ซี พี ยู Back Back in เนี่ยผมก็เป็น Natural อ่านไม่ออก Natural Code อะไรเนี่ย อาจจะเป็น เอ็น ซี เอ็น ซี อี นะครับ นี่ก็จะทำให้ เกมลื่นขึ้นนะครับ ถ้าใครไปเปิดเป็น Dynamic มันก็จะทำให้ เกมกระตุก แต่ภาพก็คมชัดนะครับ แต่ถ้าใครเปิดเป็น เอ็น ซี อี นะครับ เล่นเกมพวก FIFA นะครับ มันจะทำให้ภาพมีกระพริบบ้าง แต่มันจะลื่นมาก ลื่นแบบ หกสิบ เฟรมค้างอะไรเงี้ย อืม แต่ถ้าใครปรับเป็น Dynamic ก็จะอยู่ราวๆ สามสิบ ดีไม่ดีตกไป ยี่สิบ เอฟ พี เอส ในกระตุกมาก ส่วน ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ผมก็เปิดเป็น auto ไว้นะ ผม ปรับแล้วไม่มีแตกต่าง ซี พี ยู Debugging ตัวนี้ก็ปิดไปนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเล่น Jump Force ก็ เปิดนะครับ จะทำให้เล่นได้แต่กระตุก แต่พอเล่นได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ไปปิดเพื่อให้มันลื่นขึ้น โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการ setting ก็อยู่ใน Assassin's Creed นะครับ อ่า สอง เอ็กซ์ นะครับเนี่ย อันนี้คือผมอยู่ในทะเลไง มันก็เลยลื่นนะครับผม ถ้ามันเข้าเมืองแบบ โฟร์ เค มันก็อาจจะมีกระตุกแหละ อืม ชอบความชัดไปก่อนอ่ะ เออกระตุกช่างมัน เอาแน่ๆคือชัดไปก่อน นี่ โอเค อ่า อือฮึ นี่กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อืม โอเคผมก็ประมาณนี้นะ ใครชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม งั้นก็ตัวลาไปก่อนนะครับ